อันนี้คือ ถนนสุขุมวิทครับ ฝากพี่น้องเนาะ ผู้ใดคิดสิมาเฮ็ดงานกรุงเทพก็ต้องเจอนะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องมาเมืองนั้นกันนะครับ เวลาต้องเจอมันก็ต้องเจอครับ เราเวลามันสบายมันก็มีเวลาได้เงินมันก็มีครับแต่ว่าเวลามันลำบากก็มาเมืองครับ อันนี้คือถนนสุขุมวิทนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ ผมเลยจากสุขุมวิทซอย28มาแล้วครับ เลยมาแล้วสุขุมวิท28ตอนนี้รถผมโอ้ตายรถผมเสียอยู่ข้างหน้าครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนสุขุมวิทซอย39ครับ พอดีมื้อนี้ ฝนตกหนักครับ ถ้าฝนตกหนักเมื่อไหร่น้ำของเราก็จะรอการระบายนะครับ มันก็บ่ได้ลำบากอย่างที่คิดหรอกครับมันก็มีแค่ช่วงเวลาบ่ ไม่กี่เดือนเดือนหนึ่งก็จะมี ไม่กี่ครั้งหรอกครับมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถามว่าความลำบากกันมีทุกที่ไหมมีทุกที่แหละครับถ้าเขาจะหาเงินเขาก็ต้องสู้จะหน่อยครับ พี่น้องครับ อันนี้คือบรรยากาศ สดๆ real time ณบัด now นะครับผมตอนนี้เวลา อยู่ที่ประมาณ ตีหนึ่ง ตี 1:40นะครับ ครับ รถก็จะขี่ไปผู้ไปได้ก็ไปครับ ผู้ไปบ่ได้ก็มีครับรถตายครับพี่น้องครับ ฝากพี่มัน
ดับ8 รอบแล้วพี่
ดับ8รอบแล้วครับ พี่เขาบอกว่าดับไปแล้วครับวันนี้คือน้ำรอการระบายจากกทมนะครับ ทำใจเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับสู้ๆครับใครจะคิดจะมาทำงานกรุงเทพนะครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากด้วยนะครับ พี่ฝากน้องนะครับผมบรรยากาศโดยรอบนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่กี่วันหรอกครับปีหนึ่งก็จะมีไม่กี่ครั้งนะครับวันนี้ แต่ว่าก็อย่างว่านะเรามาหาเงินครับ ถ้ามาหาเงินก็ต้องสู้ พี่น้องมึง น้ำมันตก บรรยากาศ บรรยากาศน่าเล่นวินด์เซิร์ฟ ครับ ผมน่าจะจอดอยู่ตรงนู้น มอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนู้น แต่ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วครับ อะไรผมก็ไม่เอาครับ รถก็บ่เอาครับ ตอนนี้ถิ่มอย่างเดียวครับ น้ำท่วมก็ขี่บ่ได้ครับ ผมอยากได้เรือดำน้ำนะครับ เรือดำน้ำที่ทางหมู่บ้านผมเพิ่น Are you okay, sir? <laughs> โอเค ตอนนี้อยากได้เรือดำน้ำครับ อยากได้เรือ